สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ โชคลาภปาฏิหาริย์การเงินของคุณนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นพลังงานปัจจุบันนะคะ เร็วสุด 1-3 เดือนตั้งแต่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะ ช้าสุดไม่เกิน 6 เดือน แล้วแต่การลงมือทำของแต่ละบุคคลนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ท่านท้าววิรูปักษ์นะคะ แทนในเรื่องของการหมุนเงินหรือว่ามีความกังวลใจในเรื่องของการเงิน การหมุนเงินเพื่อนำเงินมาต่อเงิน การหมุนเงินเพื่อให้เงินงอกเงย หรือการหมุนเงินให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงบ้านที่มีเจ้าที่แรง คนที่มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้าน อย่างเช่นคนที่บูชาท่านท้าววิรูปักษ์ เคารพนับถือพระพิฆเนศนะคะ พระนารายณ์ รวมถึงพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ แล้วก็คนที่บูชาพญาครุฑ แล้วก็ยังรวมถึงคนที่ปฏิบัติบูชาเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน หมายถึงทุกครั้งที่ทำบุญหรือสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยค่ะ จะขอพรแล้วก็ถวายกุศลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอความคล่องตัวในเรื่องของโชคลาภปาฏิหาริย์ทรัพย์สินเงินทอง ความคล่องตัวในเรื่องของการเงินนะคะ ตรงนี้เมื่อวาระบุญส่งผลนะคะ ถ้าคุณติดขัดคุณจะได้รับการช่วยเหลือ ถ้าใครที่แบบอธิษฐานนะคะ อยากจะแบบเปลี่ยนผู้ดูแลนะคะ จะขายที่ขายบ้านขายโรงงาน หรือในเรื่องของการได้รับมรดกเป็นโฉนดทรัพย์สินที่ดิน การเงินก้อนใหญ่ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะได้แบบโชคลาภปาฏิหาริย์เป็นในเรื่องของทรัพย์สินที่ดิน บางคนอาจจะเป็นเคสของการเป็นนายหน้าค่ะ การเป็นนายหน้าขายที่ การเป็นนายหน้า แล้วได้รับการเงินก้อนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานของ คนเก่งสองคน ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือที่ส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ถ้าเป็นเรื่องของคนสองคนที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างเช่น คุณอาจจะแบบทำธุรกิจที่บ้านนะคะ หรือกำลังบุกเบิกเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆที่จำเป็นต้องใช้ วงเงินที่สูงหรือการลงทุนที่ใช้จำนวนเงินมากอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน ให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของการลงทุน ชุดนี้จะโดดเด่นในเรื่องของ การทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ รวมถึงการทำธุรกิจที่บ้านด้วย เป็นบ้านที่เจ้าที่แรงปู่โสมเฝ้าทรัพย์เจ้าที่ให้คุณ สามารถรับโชคลาภจากที่บ้านได้ รับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาได้ โดยเฉพาะคนที่เคารพนับถือองค์พระพิฆเนศหรือว่าบูชาพญาครุฑหรือ บูชาเสด็จพ่อนารายณ์นะคะ ครูบาอาจารย์สายเทพก็ได้ คนที่บูชาท่านท้าววิรูปักษ์ก็ได้ แตกต่างกันไปแต่ละบุคคลนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยค่ะ โชคลาภการเงิน โชคลาภปาฏิหาริย์ของคุณในชุดนี้ จะเป็นเรื่องของพลังเสริมด้วย หมายความว่า เป็นคนเก่งที่เข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้ เป็นกัลยาณมิตรก็ได้ เป็นหุ้นส่วนก็ได้ เป็นเจ้านายเพื่อนฝูง ลูกน้องบริวาร ได้หมดเลย แต่แทนคนเก่งสองคนที่เข้ามาช่วยเหลือกันส่งเสริมกันในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการทำธุรกิจ ในเรื่องของความสำเร็จ และก็เป็นการเงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะ อีกความหมายหนึ่งเป็นพลังงานของเจ้าที่แรง เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือ แล้วก็ส่งผลกับคุณในเรื่องของโชคลาภปาฏิหาริย์ความสำเร็จ ทั้งการงานและการเงินนะคะ แล้วก็ในชุดนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินเป็นหลักๆเลยค่ะ รวมถึงใครที่เป็นนายหน้านะคะ เป็นนายหน้าขายที่ดิน เป็นนายหน้าขายที่ เป็นนายหน้าทุกรูปแบบค่ะ มีโอกาสได้รับการเงินก้อนใหญ่ ปิดจ็อบปิดยอดได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ชุดนี้หลักแสนหลักล้านได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เป็นนายหน้าขายที่นะ ส่วนใครที่ คิดจะขายที่ขายบ้านของตัวเองอะค่ะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ด้วยเช่นเดียวกัน บางคนนะคะอาจจะได้รับมรดกอะค่ะ ได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินที่ดิน ตรงนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะ แต่ละคนก็แตกต่างกันไป แต่ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ และมีบุญสัมพันธ์กับไพ่พรหมญาณนะคะ ถ้าคุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ ถ้าคุณติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ และถ้าใครตั้งใจจะทำธุรกิจที่บ้าน และต้องใช้วงเงินเป็นจำนวนเงินก้อนใหญ่อะค่ะ ถ้าคุณ กู้ธนาคารนะคะ จะผ่านไหม จะผ่านนะคะ แต่อาจจะต้องมีคนค้ำ อาจจะต้องมีคนช่วย หรืออาจจะต้องใช้โฉนดที่ดินมาค้ำประกันช่วยอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้การเงินเนี่ยค่ะ หรือว่า <coughs> การที่จะกู้ผ่านเนี่ยจะง่ายขึ้น แล้วก็จะมีเงินก้อนเข้ามาค่ะ ต่อยอด เพื่อให้คุณเนี่ยหมุนเงินหรือพัฒนาธุรกิจเนี่ยค่ะ แล้วประสบความสำเร็จ ชุดนี้ถ้าทำธุรกิจที่บ้านนะคะมีโอกาสที่จะเติบโตนะมีโอกาสที่จะเติบโตมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ความสำเร็จตรงนี้อาจจะต้องมีอีกคนนึงเข้ามาช่วยอะค่ะ จะเป็นเพื่อนฝูงจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้หรือจะเป็นหัวหน้าผู้ใหญ่เจ้านายก็ได้ จะต้องมีอีกหนึ่งคนมาช่วยส่งเสริมคุณแล้วคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือ อย่างที่คุณคาดไม่ถึงคือมันเป็นช่วงวาระบุญส่งผลน่ะถ้าติดขัดก็จะได้รับความช่วยเหลือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเกิดจากการลงมือทำไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะก็คือคนเก่งสองคนนะคะที่มาส่งเสริมซึ่งกันและกันให้สูงและสง่างามแล้วมันหมายถึงความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคอะค่ะเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเฮงด้วยค่ะแล้วก็ไพ่ท่านท้าววิรูปักษ์นะคะจะเป็นเรื่องของสัมผัส sixth sense นะคะในเรื่องของ ตัวการเงิน รวมถึงคนที่มีสัมผัส sixth sense นะคะสายปฏิบัติมีครูบาอาจารย์เป็นคนที่แบบมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มีเป็นคนที่บางครั้งอะค่ะ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า หลายครั้งที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มี สัญชาตญาณที่ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำอะค่ะอะไรที่คุณรู้สึกนึกคิดอะ แล้วคุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะมันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงหรือคุณเคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาแล้วอะค่ะคำว่าสัมผัส sixth sense มันแตกต่างกันไปแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะบางคนสัมผัสได้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสัมผัสได้ถึงเจ้าที่บางคนสัมผัสได้ถึง ในเรื่องที่เราอาจจะแคล้วคลาดค่ะมันหมายถึง คนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดวงแข็ง คนที่แบบว่าแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นคนที่เหมือนกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะคะเขาจะแพ้ภัยตนเองเปรียบเสมือนคนที่มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะคอยปกป้องคุ้มครองทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เวลาที่ติดขัดก็มักจะได้รับความช่วยเหลือ ประสบความสำเร็จแบบปาฏิหาริย์และพลังงานปัจจุบันเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะมีชีวิตพลิกฟื้นนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับที่ทางของคุณเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินเกี่ยวกับบ้านช่องหรือการทำธุรกิจที่บ้านนะคะบอกได้เลยว่าชุดนี้เป็นพลังงานของเจ้าที่แรงเจ้าที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เจ้าที่ให้โชค อยู่บ้านหลังนี้แล้วรวยทำธุรกิจ การค้าที่ร้านเนี้ยเลขที่นี้แล้วรวยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณก็ต้องเชื่อมบุญกับเจ้าที่นะหมายความว่าทุกครั้งที่ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณทำธุรกิจที่บ้านรวมถึงกิจการร้านค้าค่ะก็ให้ แผ่บุญไปถึงเจาะจงเลขที่บ้านหรือเลขที่กิจการร้านค้าด้วย ก็จะเป็นการเปิดทางในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งที่คุณติดขัดอะค่ะจะเป็นในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือที่มาจากบุคคลใกล้ชิดนะคะหรือเป็นพลังงานเสริมพลังงานของครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นความหมายนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันแตกต่างกันไปแต่ละบุคคลนะคะแต่ว่าบทสรุปโชคลาภปาฏิหาริย์การเงินของคุณจะเกิดขึ้นนะคะเร็วสุด 1-3 เดือนช้าสุดไม่เกิน 6 เดือนแตกต่างกันไปแต่ละสถานการณ์ของแต่ละบุคคลค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีความร่มเย็นเป็นสุขสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการโดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของตัวการเงินนะคะ ก็หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทัก ID Line นะคะก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ